ไอเดียวบังอ่ะ
เอ้ย
ถ่ายไหมถ่ายไหม
จ่ายหรอ
ถ่ายดีๆนะเว้ย เอ้ยถ่ายยังไงก็ได้เดี๋ยวเขาไปตัดออก เห็นไอ้ปาล์มเห็นไอ้ปาล์มให้เห็นไอ้ปาล์ม ไอพีทมันถ่ายสาว เห็นไหม
ไอพี่ท้ายสาวพี่ท้ายสาว
ฮาเนี่ยไอ้เนี่ยตัวเนี้ยฮา
เฮ้ย
มันมองไม่เห็นเว้ย
เหมือนแต่ตัวใหญ่มันลงไปแล้วอยู่ เข้ากัน
เอ้ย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 แก้มอยู่ไหนวะแก้มอ่ะแก้มแก้ม
เออแก้มแก้มบนแก้มไหนวะแก้มอ่ะ
อย่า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 
เออเท่าเด็กเลย
แก้มอยู่ไหนอะ
ไอ้น้ำหอมอยู่ไหน
ใครวะไม่รู้จัก
เออ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยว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 
ไม่มีน้ำหอมอ่ะ
แก่กว่าวันสิบเอ็ด
เดี๋ยวพีทเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่พีทไม่ต้องตัดช็อตช็อตช็อตตอนพูดว่าแก้มอ่ะมึงตัด
เออไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
แก้ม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 
ตัดแค่ตอนเอามือปัดพอเอาแก้มแก้มอ่ะเออแล้วนี่หมูอ้วน
อ้าว
ห้าขวบไม่ใช่นะ
ไอใบตอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงจำไว้นะถ้าถ้าตอนเคลียร์บอลแล้วมึงอย่าพูด
ไม่ แฟนไอเดียวชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
ของไอเดียวชื่ออะไรนะ
กูไม่มีกูไม่มี ตอนตอนเคลียร์บอลมึงอย่าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไม่มีตัดคลิปเลย
แล้วโอ้โหใครชน
เฮ้ย
เฮ้ย
พีทไปแล้ว เฮ้ยใครวะ
นี่เลยโดนฉลามเบียดเลย
กูวิ่งชิบหายเลย
มึงไม่นั่งเก้าอี้มึงอ่ะ ได้ไหมไอ้นั่น
เขาได้ปีใหม่เล่นหลังเหรอ
ไอเดียวไม่ต้องนั่งนี่
เออ
นั่งไร พุทวิ่งหน้าตั้งเลย
กูไม่ใช่อ่ะ
ใครถาม
ว่าทีมนี้ดีกว่าทีมสีน้ำเงินอีกว่ะ
อ้าว
ฉลามเอาฉลาม เฮ้ย
นี่
โอ้ย
อ้าวโอ้โห
เฮ้ย
แรงมาก
แรงจัด
เฮ้ยมีวีเออาร์นะมี
หวานหวานหวานลูกแหลก
มี วี เอ อาร์ นะ
ไงปลอดภัยไงเพราะไอ้สามตัวไม่วิ่งอยู่แล้ว อยู่ปักหลักอยู่เลย นี่ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้
มีไหมบอกเอาปลอดภัยไว้กัน
ปวดแขนวะ
เล่นนะ เพราะว่าของ ว่าเด็กพวกนี้จะได้พักไง
เฮ้ย
ตามขอใช้ไปเอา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 พีทเร็ว
ลูกมันแรงมาก ต้องปักขึ้นบนไว้ก่อนแล้วเข้าซองไง
นี่ เลยประตู
ตูเก่งตูเก่งตูเก่ง
โอ้ย พันคอ อย่างไรบึ้มดีกว่าหวาน
เฮ้ย จะมีคนเปลี่ยนไอ้วานมาวะเอ้ยไอ้หลามมาวะดูดิ ยืนคุยแล้ว
ผมผม
ไอ้พอไอ้พอเปลี่ยนเลย
ยืนคุยแล้ว หลามวิ่งเลยลูก
พอสิบ
โอ้ยหน้าโคตร
ฉลาม รับผิดชอบนะลูกคุณนะ
หมดแล้วหนม
ไม่ลูกผมนะบอกแล้วให้มันหอบลูกคุณนะไม่ลูกผม
โหพัง บังหมดเลยบังหมดเลยเรียบร้อยไม่เห็นเลย
เฮ้ย พอดพอดมึงมึงเคยเห็นปันวาเข้าใหม่เปล่า
มันไม่วิ่งด้วยดิ
ไอพีท
เรียกปันวาเข้าใหม่ตัวจริงออก
มันเขาวังเขาจะรู้ไหมกูไม่เห็นบอลนะ
เยียบมานี่ดิ บอกเขาดินี่นี่คลิปเป็นล้านวิวเลยนะมึง
นี่ร้อยล้านวิวแล้วบอกเลย เดี๋ยวลงช่องพีทพุทธแฟมิลี่
กูไม่ตูด
เอ้ยไม่ใช่พีทพุทธแฟมิลี่
บวรแฟมิลี่อันนี้พูดแค่
เอาเก้าอี้มาหน่อยดิเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปให้หน่อย
พีทพุทธแอนแก้มแฟมิลี่
แย่งไอ้พีท
ไม่กูมองไม่เห็น
เก้าอี้ก็ไม่ใช่เก้าอี้ตัวเอง
เก้าอี้ก็ได้แม่
เอ้า เอ้ากันบอกเก้าอี้อันนี้ก็ได้
เออเร็วจะกูปวดขา
แป๊บแป๊บเก้าอี้พัง
ถ่ายระหว่างวิ่ง
ให้บอลไปนะแต่ทุ่มประกาศไม่ได้ เล่นบอล
ได้บอลไหมลูกให้ไหม
มันก็อยาก
ลูกให้ไหม
ได้
ไม่เข้าหรอกประตูเดียว
ไอ้หลามไอ้หลามช่วยดิลูกไอ้หลาม
ไม่เข้าหรอกประตูกูเหนียวประตูกูเหนียว เดี๋ยวมันเตะออก
โอ้นั่นน่ะ
ประตูกูเหนียวประตูกูเหนียว
นี่
เฮ้ยจับบอลครั้งแรกเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หลามไปลุยไปลูกลุย
แล้วก็เร็ว
ลุยไปเบียดลูกเบียด
พี่เดินไปอ่ะ
โอ้ย
ยิ้ม
ไอ้ปาล์มอมยิ้มอยู่
ตามอมยิ้มคิดกำลังคิดถึง
กำลังคิด
คิดถึงแฟนเก่า
เกียรตินะฮะแล้วนี่เฮ้ยเข้าเข้าได้ไหม
หลามวิ่ง
โอเค
คุณแม่นะผมชมนะครับมีเพชรเขียวนะ อันนี้เล่นแปดปีนะ เออเฮ้ย
คนนั้นหน้าตัวจริงเนี่ย
เอาดู
เรากูไม่ถ่ายไงเขาดีใจกูไม่ถ่ายเขาอะ
ไอ้ปาบอกวันนี้กูส่ง
แล้ว
ไอ้ปาว่า
กูยืนตรงไหนแม่งเป็นประตู
ไอ้ลำพังกูเล่นเองไอ้ยะกูเป็นประตูโดนอีก
นอนไม่หลับอีกแล้วแม่บอก
เราไม่รับหรอก
ตอนนี้ทีมน้ำแจกของรางวัลนะเด็กๆเดี๋ยวว่างเข้าไปนะ
ดีไม่ห่างเหินเลย
ทีมน้ำนะครับตลาดนะ
หลามเร็วห่างเหินเลยนะรู้สึก
ให้ด้วยนะฮะ สามโมงให้ไม่เอานะครับ
แขน
แข่งสิบห้าแล้วก็ต่อเราอ่ะ
อืมไม่คิดไม่ได้บนแขนนะ
ไม่ใช่ดิคู่หนึ่ง อยู่แล้ว
โอ้ย
พี่ดาวพี่ พี่ พี่เข้าหมดแล้วหมด
ปฏิวัติคำไหมปฏิวัติคำไหม
power play
ปฏิวัติคำไหม
เอ๊ะเหล่ารู้ไหมพี่
ปฏิวัติคำใหม่เลย
โอ้
ยิ่งกว่า
เฮ้ย
เมื่อวานในพุทพุทยิงยิงโคตรสูงเลย
แม่มาถ่ายหน่อย
เกือบเลย
แม่ มาถ่าย
โอ้เธอพักก่อนก็ได้ไหม
หลามจับบอลดีเว้ย
ล้างเอา เอาพี่เอา
โอ้โห ไอ้จับบอลอย่างสวย โดน
ดูนั่นน่ะ
ใหม่ช่วยไว้
เรื่องเขียว ดูทานนี่ครับโดนทาน
จุลทานมาไงวะเนี่ย มาจากไหน
ชมพูด้วยครับชมพู
ปฏิวัติคำใหม่เสียไปแล้วหนึ่งประตู
เสียจากประตู
เซฟอย่างดีเอาค่ะยิงเข้านะ
พีทไม่มีใครส่งบอลให้ไง
บอกให้เอามา
มันยิงกี่คนไม่เข้าเลยมันยิงเข้าเองเลย
เออนั่นแหละไอ้นี่โดนแล้ว
เออเฮ้ย corner เว้ย corner
ลูกซ้อมลูกซ้อม
บอกน้องใน corner
พีทพีท
คอนเนอร์
คอนเนอร์คอนเนอร์ลูกซ้อมให้ให้ปามาซ้อมหน่อย
เน่เน่
เอ้าก็ไม่ใช่ corner หรอ
เอามาเลยเออ
พีทเร็วพีทเร็วพีทเร็ว
ลากเข้าเลยลากเข้า
พุทวิ่งพุทเร็วพุทพุทเร็วพุทสีวิ่งพีทยิง พีทพีทพีท พุทเร็วพุทเร็วพุทพุท
โอ้โหพุท
เออ
โอ้พุทแม่งสุดยอด โอ้ยแพ้จัดแพ้จัด
ไอ้นี่ได้ติดแน่นะ
เตะเอาเอง
ไม่ได้จัดเอง
สวยว่าผมจะประตู
จังหวะพีทไม่ได้
พุทวิ่งพุทวิ่งเร็ว
เฮ้ย
เอาเร็วนะพีทเร็วพีทเร็ว ลามเร็ว
เออ
เอาไปยิงไปยิงพีทยิงพีทพีทสลามสลามเร็วสลามเร็วสลามสลามยิงยิงพีทยิง พุทเร็วพุทพุทพุทเร็วพุทเร็วพุท
เร็วเร็ว ไปแล้ว
ไปเร็ว
เอาอีก
โอ้ย
ส่วนพี่ได้นะหนู
ไม่เข้าไอ้พีทเล่นช่วยน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้าย ตามตามกูอ่ะ โดนไปสองลูกแล้ว
จำได้ไหมที่เพชรบุรี
มาดิกันไป
ที่เพชร
มาดิมาดิมา
มันรุ่นหนูแต่มันอ่อน
ไปเร็ว
พีทยิงพีทยิง
ยิงลูกยิงลูก
พีทยิง
หลามตามลูกฉลามเป็นไงฉลามลูก
พีทยิง
เลย
ยิงยิงพีทยิง
ไอ้หลามดีใจหลามดีใจเฮ้ยแต่มันมันฮากว่าชุดใหญ่นะเล่นมันเลย ยังมีลุ้นเลย ลุ้นมันเตะถูกลูกไปแล้ว
ลุ้นว่ามันจะเตะได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว พีทมาแล้วพีทมาแล้วพีทวิ่งพีทเร็วพีทเร็ว โอ้ย
พลาดไปหน่อย ปกติสนามที่นู่นมันแข็งกว่านี้ไงที่นี่มันแข็งไปน้อยหน่อย ยาสูบอย่างนี้
เลยพาไปไหนวะ
มัน
อะไรกูพูดเลยไหม
ใช่ครับเด็กเล็กกำลังเล่นเลย
พีทยิงพีทยิงพีทยิงโอ้ย
เป็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะมึงเนี่ย เหมือนพี่มึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแค่ขำๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ่า กรรมการบุกเส้นท้าย
กลัวไม่เดี๋ยวไปยืนยืนแล้วนี่กลัวมันหลับ
เอาละเฮ้ยโอ้โห บอลตรงๆเลย เอวดีครับแล้วมีแกจะพุ่งมา ชมพูเขานะโอ้โหที่โกงที่ผายเลย
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูไอพีทดิ ต้องโตดมึงอ่ะ มันเปิดมาเลยอะ
พีทต้องเปิดส่งนี่พีทส่งพีท
พีทส่งพีทเนี่ย
พีทส่งให้พีทแล้วพีทก็เลี้ยงขึ้นมา
พีทส่งพีท
แล้วแล้วหลุดลูกไหมเนี่ย
เอาเอาเอา
มาแล้ว
ไปไปนี่มาแบบ
บอลพุ่งตรงตัวเลยเมื่อกี้
จับได้ไงมันรู้เรื่อง
เพชรห้าครับยายบอกว่าลูกจะพังครับ
เอออันนี้อันนี้
ถือขาไว้ได้เลยนะ
อยู่นี่ไปแล้ว
พีทแล้วพีทแล้ว
พีทไป
พีทไปพีทพีทไปพีทยิงพีทยิง โอ้ เห็นเห็น
แม่งผิด
เล่นต่อเล่นต่อพูดวิ่งพูดวิ่ง
ลูกกูเนาะ
แม่ง
โอ้สามมือสี่มือลูก
บางวันมันทวงเยอะมาก
ไม่น่าเตะต่อเลยบอก
ปฏิวัติทำไหม
อ้าวพีทแล้วพีทแล้วพีทแล้วพีท
เติมอย่างเดียวเลย
เหนื่อยใจจริง เอ้ยเหนียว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  จับบอลด้วยมือครั้งแรก
โอ้ยมันชื่อน้องเป็นเบอร์คัส เออ
จะได้นะ
โค้ชสั่ง
โอ้เดี๋ยวโดนหลัง เนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมบอกให้ไอ้พีทลงไปมา
ใช่ส่งถึงด้วยนะ
ส่งให้น้องโอ้โห มีไหมอย่างเงี้ยของเรามีไหมประตูมีไหมอย่างเงี้ยไม่มีเลยไม่เคยมองแล้วแมนบอล
เอ้า
พีทแล้วพีทแล้วพีทแล้วพีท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 แล้ว
ไปอย่างเดียว
พูดพูดวิ่งมาแล้ว
เออ
เฮ้ยดักลูกมาลูกเฮ้ย
เออ พีทเอาพีท
คนล็อกคอนเนอร์แล้ว
เอ้ย ไปวิ่งกระลามวิ่งไป เฮ้ยโดนด่าเว้ยใจเย็น
เออ
ใช่มึง
เออมีไม้นะนะลูก
ไปไปพีทไปเร็ว
เอาพีท
เร็ว ฉลามแล้วฉลามเร็ว เร็วยิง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 
เย้น้องแม่งประตูเสมอในครั้งแรก
อ่ะชนะเหลือพวกมึงแล้ว
เหลือพวกมึงแล้วแหละตอนเนี้ยเดี๋ยวดู
อีกลูกหนึ่งชนะ
เอาอีกลูกแล้ว ล้างหัวอีกลูก
เนี่ยเสียดายเจ้าจุนอีกคนนะอย่างนั้นนะ อืมใช่
ผม
ใช่จุนจุนเดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงบอลได้แล้ว
ไม่ผมไม่ผมไม่ ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีอะไรผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น
ก็ถึงบอกว่าเสียดาย
อันนี้เราไปขอแล้วก็เออ
อันนี้อันนี้มาเผื่อ
มามัน โหยถ้าเจ้าจุนไม้คนนี่เลี้ยงติดตีนเลยอะ
เอาไอ้หลาม
ไปอันนี้ยังไง
ตามลูก
ตามเข้า
พูดแล้วพูดพูดวิ่งพูดวิ่งเออพูดแล้ว
เอาแล้วพี่ไปพี่ไป
ขังติดมือจะล้ม
ที่สองสองอะเนี่ย
เอาไปแล้วเอา
ลุยพุทธดิ
ครั้งแรก ครั้งแรกที่ตีเสมอนะเนี่ย
ฉลามน้ำลูก
เอาลูก
เร็วเร็วเร็ว
ตามไปนะ
เดิน
มึงอ่ะ
มองแกไม่
ระวังลูก
ไอ้พุทธไอ้พุทธไอ้พุทธ
พี่ไป
ไปเร็วไปเร็วพุทธพุทธช่วยพีทเร็วพุทธเร็วเร็วเร็วพีทไปพีทไปพีทพีทเร็วพีทเร็วพุทธ
เอาก็หลบไปก่อนครับ
หมด เออ เอาเอา ไม่ขำด้วยหลามไม่ข
ยิงได้ไงอารมณ์ดี
จ๋าด้วยว่ะ วอดวอดวอดลูกเหมือนอะไรวะมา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 มีเด้ ดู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 เด้
โหดูบอล
แล้วหมูอ้วนเลย
เออ
ำฉลาม
ได้
สดลงละ
มาสูงไว้หน่อย
สดลงล่าง
เฮ้ยบอกสูดลูกสูดลูกสูด
ไกลเกินไกลเกิน
มันจะยิงแล้วมันจะยิงแล้ว
โดแล้ว
เอาให้หลาม
ไอ้นี่ไทยโด
เอ๊ะเออสามแล้วสลามแล้วสลามยิงสลามยิงแล้วสลามแล้วโอ้ย พุทธแล้วพุทธแล้วพุทธแล้วเร็วพีทยิงพุทธพุทธเร็วพุทธเร็ว เจ็บเจ็บลุกเจ็บ
กันบันเลย
จุดโทษจุดโทษ
ตูดตรงนั้นน่ะมันลูกตูดใช่ไหมส่งให้ฉลาม
สูดเฮ้ยบอกสูดไปสูด
ลูกตูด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  เอาตูดมอง
จะทำอะไรมันวะ
แล้วโค้ชได้นะ
อัดหน้าอัดพีทบอกไม่เอาพีทเอาแล้ว
เอ้ย
เก่งเนี่ย เก่งกว่าใครวะเก่งกว่าใครวะ
ไอ้พูต้องใส่นี่เข้าตามแน่เลย เออ
น้องยิงห้าพันกว่าบาท ไม่ใช่ยิงโดนแต่มันไกล
อันนี้ยังไกลกว่า
ไกลกว่านี้เอง
เอ้ยแต่ถ้ายังไงก็ให้จะให้จุดโทษไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มจุดโทษแม่งโคตรไกลอ่ะ
ไกลเลย
แล้วหมดแล้ว
เอาเลยเอาดิ
น้องไกลกว่าจุดโทษ
ใหม่
เออ
เอาลูกไอ้นี่เปล่าไอ้ไอ้กรอบแบบในกรอบอะ กรอบอะเขาเรียกว่ากรอบสี่เหลี่ยมอะ
กรอบเออ ใช่ ก็น้องไปยิงเข้าอ่ะมันก็ตรงกรอบเราอ่ะ
เออมันจะใส่ได้ใส่ดินเลยอ่ะ
ถ่วงไว้ก่อน
ใส่ดีนะ เฮ้ยจับบอลอยู่ไหม
จับบอลอยู่เอ้ยเอ้ยไปเร็วพูดเร็วพูดพูด
บราซิเลียนยัดเลยมึงยัดเลย
มา
ประตูกู เจ็บดิเจ็บ เจ็บ
ดูแต่หันหลัง
เจ็บไหม
เฮ้ย ลาไม่ได้
เร็วพุทธพีทเร็ว
พุทธจะหมดแล้ว
อะไรเข้าตาไปแล้วก็ไม่รู้
ใกล้หมดเวลายังจะ
ปีใหม่ยังไม่หมดยังไง
พุทธวิ่งเร็ว
เออมันเอาเกินสิบห้านาที
สี่มามาเอาพี่
พีทเร็วพีทยิง ยิง
เอาไว้ไม่ยิงเราลง ไอตอนอยู่ข้างสนามบอกป้าเลยเนาะ
เออ
สี่
เอาหมดเวลาแล้วครับกรรมการ
เดี๋ยวผมโทรบอกกันผมกัน ต้องมีกี่บาทนะ
เอาเด็กๆ
เฮ้ย